สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ พอดีเพื่อนจะมาบ้านนะคะ เปียวก็ทำความสะอาดดูดฝุ่นแล้วก็เก็บไม้นะคะ แฟนเปียวอันเก็บฟืนมาจากข้างนอกเนาะค่ะมาให้เปียวก็เก็บวางไว้เทิงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ฟืนอันแห้งนะคะ แล้วตอนนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะแม่ค่ะ เปียวกดเบิ่งนะคะว่าเวลาจักโมง เปียวก็ทำความสะอาดนะคะเอ่อดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดถูพื้นแล้วก็เช็ดถูโต๊ะเฮ็ดไปนะคะ แต่ซอกมุมเป็นทันได้เฮ็ดคนมาบ้านแต่ละครั้งนะคะ เปียวก็ต้องทำความสะอาดแหน่คือปกติเราทำความสะอาดอยู่แล้ว แต่ว่าคนเวลาคนจะมาบ้านเราก็เฮ็ดความสะอาดพิถีพิถันแหน่หน่อยหนึ่งมีแขกนะคะโดนๆก็จะมีแขกนี่เป็นแขกอืมคนแรกของปีค่ะ เป็นเพื่อนของแฟนเปียวนะคะ พอดีวันเกิดแฟนเปียวในเดือนตุลานะคะ เปียวบ่ได้เชิญเขาเจ้ามากินข้าวนะคะเราก็ไปกินข้าวบ้านเขาสี่รอบห้ารอบแล้ว มันเป็นธรรมเนียมในในสวีเดนนะคะ ถ้าเราไปกินข้าวบ้านไผครั้งต่อไปก็จะเป็นเราเชิญเขามากินข้าวบ้าน แต่พวกเปียวเฮ็ดงานแล้วก็แฟนเปียวเองเพิ่นก็บ่สะดวกนะคะ แล้วเปียวเองก็เวลาเปียวเป็นหวัดเป็นหยังซี้เปียวจะอยู่บ้านพักผ่อนนะคะเปียวจะบ่ให้ผู้ใดมาบ้านจั่งซี้นะคะ ก็เลยลากยาวมาจนเป็นวันนี้นะคะ <laughs> เปียวก็เลยว่าจะทำอาหารง่ายๆให้เขากินนะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นผัดมาม่าจั่งซี้นะคะแล้วก็แฟนเปียวเพิ่นก็จะเฮ็ดอาหารมังสวิรัตินะคะ ให้เพื่อนเพิ่นกิน มากันสองคนสามีภรรยานะคะ เป็นเพื่อนแฟนเปียวตั้งแต่เขาคบกันมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอายุสิบสอง สิบสามปีน่ะแหมค่ะ แล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่คบกันแน่นแฟ้นมากเลยเดะค่ะ <laughs> แฟนเปียวเลาก็มีเพื่อนบ่กี่คนดอกค่ะแล้วก็ชวนมากินข้าวบ้านก็บ่กี่คนนะคะ เพราะว่าเลารู้ว่าเปียวบ่ค่อย อั่นบ่ค่อยว่างน่ะแหมค่ะ วันหยุดเปียวก็ซักผ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะ นะคะเปียวก็มาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนของเราเป็นแบบใดแหน่ แม่บ้านในต่างแดนเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะ การทำความสะอาดบ้านทุกวันนี่มันเป็นเรื่องปกติซักผ้าทำความสะอาดแล้วก็ดูแลบ้านทำอาหารให้สามีจั่งซี้นะคะ แต่เมื่อมีแขกมาก็จะเห็นเฮ็ดเน้นลงไปเด้อค่ะ เนี่ยค่ะเปียวก็ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นเสร็จเปียวก็เอาอันอันนี้ขึ้นไปทำความสะอาดตั้งไว้เนาะค่ะ อันมุมนั้นทันได้เฮ็ดแล้วอะค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดอีกอยู่ อันนี้ก็จุดฟืนเนี่ยค่ะ จุดให้บ้านอุ่นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็จะมีพวกฟืนพวกนี้ที่เลี้ยงไว้นะคะก็เก็บทำความสะอาด อันนี้เป็นดอกไม้ที่เพื่อนเปรี้ยวอั่นเพิ่นปลูกให้ทุกปีเนาะค่ะว่านสี่ทิศ สวยบ่คะท่านผู้ชม สวยคัก เป็นสีแบบอืมกำมะหยี่นะคะ แดงกำมะหยี่ เพิ่นสลับให้เปรี้ยวเป็นสีแดงกับสีขาวนะแหมค่ะ สวยสวยพุ่นน่ะสีขาวกำลังออกเพิ่งบานนะคะ ดอกอันนี้นะคะ อันจะเป็นหัวลักษณะเป็นหัวนะคะ เวลาที่เราปลูก อ่า เราจะปลูกเหนือดินขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วเขาก็จะมีช่อดอกนี่ค่ะ เอาเกิดขึ้นมาอีก ดอกอันนี้ชื่อว่าดอกอมรีฤทธิ์ภาษาไทยกะดอกหวานสีทิศนะคะ เดี๋ยวเปียวจะเอาไปให้เบิ่งนะคะ พี่เพิ่นปลูกให้เปียวทุกปีนะคะ เนี่ยค่ะ อมรีฤทธิ์ อันนี้ดอกสีขาวเพิ่นก็จะเสียบป้ายไว้ให้ ดอกสีแดงเพิ่นก็จะเสียบป้ายไว้ให้เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะคือของขวัญวันเกิดแล้วก็ของขวัญปีใหม่เพื่อนปลูกให้เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ด อ่า เพิ่นเฮ็ด เอ่อ สวนดอกไม้ขายนะคะ นี่แหละค่ะ อืม ของขวัญแทนใจเพิ่นปลูกให้ทุกปีค่ะ สวยงาม งามคักค่ะท่านผู้ชม ดอกอันนี้เขาบ่ชอบ อืม อากาศร้อนหลายเนาะค่ะ น้ำให้เขานิดหน่อย ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ อ่า อยู่ในที่เย็นๆนะคะ เขาชอบความเย็นนะคะ ดอกเขาจะสวยสด แต่ถ้าอากาศร้อน แล้วก็อุณหภูมิในบ้านร้อนหลาย ดอกอันนี้จะบานไวนะคะ จะเหี่ยวไวนะคะ จะเก็บบ่ได้คงทนนะคะ นี่ก็เป็นผักที่เปรี้ยวอั่นเก็บกินประจำเนาะค่ะ ใบโหระพา ใบโหระพา ใบกะเพราอิหยังก็ว่าไปนั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวก็ตัดกินเรื่อยค่ะ เอาใส่ต้มยำก็แซ่บ ใส่ผัดใส่หยังกินได้หมด หอมห่วยๆดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราย้ายเขามาไว้ในบ้านแล้วเขาจะบ่ค่อยเจริญเติบโตสวย เพราะว่าเขาอั่น อากาศมันบ่เหมือนกันกับอยู่ข้างนอกนะคะ เปรี้ยวก็ตัดแต่งกิ่งเอาเนาะค่ะ ถ้าเหลือปีหน้าเปรี้ยวก็จะออกไปไว้ข้างนอกนะคะ นี่แหละค่ะคือความยากความง่ายในการใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ ก็พยายามเติมเต็มให้เจ้าของเอา อันนี้ก็หิมะตกท่านผู้ชมเห็นบ่ เลยขอบหน้าต่างขึ้นมาตั้งบักหลาย เมื่อเช้าแฟนเปียวก็ออกไปกวาดหิมะนะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ฮังนกก็อยู่ได้อย่างสบายเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะหน้าร้อนพวกเปียวจะเตรียมเก็บเงินเปลี่ยนหน้าต่างนะคะ หน้าต่างตัวนี้เป็นหน้าต่างเก่านะคะ เอ่อ ก็จะเฮ็ดให้หนาวนะคะ ในห้องนี้เราก็จะเปลี่ยนหน้าต่าง หน้าต่างตรงนี้นกนะคะ เมื่อก่อนเปียวชอบให้อาหารนก นกก็จะอาศัยอยู่ในสวนเฮาแล้วก็มาจิก เขาบินไล่กันนะแม่ค่ะ มาจิกหน้าต่างเปียวแตกร้าวนะคะ พอเปียวเปลี่ยนหน้าต่างตรงนี้ไปสอง ไปสองรอบแล้วนะคะ ถ้าจำบ่ผิด รอบหรือสองรอบนี่แหละ ท่านผู้ชมต้องสงสัยเนี่ยเลยว่าเปียวนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ เนี่ยค่ะ เป็นถุงที่ทำความสะอาดเนาะค่ะ เปียวอั่น เปียวทำความสะอาดดูดฝุ่นเฮ็ดอิหยังหมดแล้วค่ะ แต่บัดนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นแผ่นทำความสะอาดเนาะค่ะ เปียวก็มาเช็ดตามซอกนะแม่ค่ะ ลางเทื่อมันจะมีคราบเนาะค่ะเนาะ คราบ อืม ตามข้างล่างบ้านนะแม่ค่ะ เปียวก็ <laughs> คนจะมาบ้านทั้งเทียเปียวก็อยากอายนะแม่ค่ะ เปียวก็เช็ด เพราะลางเทียผู้ชายเนาะค่ะ แฟนเปียวเรามักทำกับข้าวเรามักเรามักจับอีหยังแล้วเราบ่ได้เบิ่งจังซี่นะแม่ค่ะ มันก็จะเป็นเปื้อนเป็นวง เปียวก็เช็ดออกจังซี่นะคะ ก็เช็ดตาม <laughs> ตามปลั๊กไฟเป็นอิหยังซี้ แฟนเปรี้ยวเรามักทำกับข้าวนะแม่ค่ะแล้วเราก็ทำความสะอาด ผู้ชายเราทำความสะอาดเนาะค่ะเปรี้ยวบ่รู้ว่าพ่อบ้านบ้านใดเป็นแบบพ่อบ้านเปรี้ยวแน่เราทำความสะอาดแต่ครัวนะคะแต่ว่าตามตามแบบจุดที่เป็นคราบเป็นหยังเราบ่เฮ็ดถูกไหมคะเปรี้ยวก็เฮ็ดเองซื่อลางเทื่อเราต้องทำนะคะ เนี่ยค่ะ ตามซอกตามหลืบมันจะเป็นแล้วก็อันนี้อันนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นที่อ่า อ่าเขาเอิ้นว่าอิหยัง เพื่อให้บ้านร้อนน่ะแหมค่ะ มันจะ มันจะมีปลั๊กอันนี้เนาะค่ะ ถ้าเราอยากให้บ้านเราร้อนเราสามารถเสียบแล้วก็เปิดนะคะ แต่ว่าค่าไฟแพงมากค่ะทุกคน เปรี้ยวก็เลยเลิกใช้ตั้งแต่เปรี้ยวย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เปรี้ยวใช้ครั้งเดียวอะค่ะ แล้วก็ อ่าเปรี้ยวก็บ่ใช้อีกเลย เพราะว่ามันแพงแรงน่ะค่ะ เปรี้ยวเสียดายเงินน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ตามพื้นจั่งซี้ล่ะค่ะเปรี้ยวก็เช็ดตามมุมทุกคน เปรี้ยวเช็ดหมดเลยนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นคราบน่ะแหมค่ะ ในครัวนี่จะสกปรกมากเลยนะคะ <laughs> บ้านเปรี้ยวแบบเฮ็ดกับข้าวบ่อยน่ะแหมค่ะ จะเดินในครัวบ่อย จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่อย นี่แหละค่ะแม่บ้านในต่างแดนเปรี้ยวให้เบิ่งเนาะค่ะเฮ็ดเองทุกอย่างน่ะแหมค่ะทำความสะอาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ท่านผู้ชมอย่าว่าเปรี้ยวเด้อค่ะเปรี้ยวเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งเด้อดำคือลืออยู่ พ่อบ้านเปรี้ยวล้างถ้วยก็ล้างแต่ถ้วยเด้อค่ะทำกับข้าวทำอาหารบางเที่ย อันเพิ่นน่ะตลกมากเลย เพิ่นเป็นคนชอบทำอาหาร แล้วเวลาที่เพิ่นทำพิซซ่านะคะท่านผู้ชม เพิ่นบ่เก็บล้างพิซซ่าเด้ค่ะ เพราะว่าพิซซ่าถาดพิซซ่ามันใหญ่แล้วก็เอาทิ้งไว้ แล้วเราก็จะบอกว่าที่รักผมไปออกกำลังกายก่อนเด้อแล้วเปรี้ยวก็ต้องมาเก็บมาล้างเองนะคะ ความที่พ่อบ้านเปรี้ยวเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าว่าเปรี้ยวเด้อค่ะ ผมเปรี้ยวก็บ่น่ารักนั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวอั่นก็มาเล่าสู่พ่อเอ่อเรื่องพ่อบ้านเรื่องหยังให้ฟังเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวอะก็จะเล่าต่อเนาะค่ะ แล้ววันนี้เมื่อคืนน่ะค่ะ พอดีเพื่อน ช่องคุณวิไลน่ะแหมค่ะ ช่องวิไลกายสะใภ้ ยู เค เพิ่นเฮ็ดพิซซาเปรี้ยวก็เลยเปิดให้แฟนเปรี้ยวเบิ่ง อ่า เพิ่นก็เห็นเพิ่นอยากบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเฒ่าผมอยากกินพิซซาเปรี้ยวเลยบอกว่าอย่ากินมันดึกแล้ว อยากอยู่หั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้เฮ็ดจั่งใดแม่นบ่เปรี้ยวก็เลยอั่น ตักอันบลูเบอร์รี่น่ะแหมค่ะแช่แข็งแล้วก็บักส้มให้เลากินเพิ่นเลยบอกว่ากินอันนี้แทนก็แล้วกันบ่ต้องกินดอกพิซซาเพราะว่าเพิ่นอยู่ในช่วงลดน้ำหนักน่ะแหมค่ะ หลังปีใหม่มาแฟนเปรี้ยวเพิ่นอยากลดน้ำหนัก เพราะว่าน้ำหนักของเพิ่นขึ้นมาหลาย เมื่อก่อนเพิ่นหนักแค่แปดสิบเก้ากิโลนะคะแปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้าแฟนเปรี้ยวจะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ เพิ่นสูงแค่ ร้ อยเจ็ดสิบห้าถ้าเปรี้ยวจำบ่ผิดเนาะ บัดนี้มาย้ายมาอยู่นำเปรี้ยวเนาะค่ะเพราะมากินข้าวเหนียว กินหมูปิ้ง กินอิหยังหลายอย่าง มาอยู่นำเปรี้ยวได้ประมาณสองหรือสามปีนะคะ น้ำหนักเพิ่นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขึ้นมายี่สิบโลน่ะค่ะ จนแม่เพิ่นแบบว่า เธอเฮ็ดอิหยังกับลูกฉัน คือเฮ็ดให้ลูกฉันอ้วนขนาดนี้ เพิ่นกินข้าวเหนียว เพิ่นมักข้าวเหนียวค่ะแล้วมันข้าวเหนียว หมูปิ้ง หมูย่าง น้ำจิ้มแจ่ว แฟนเปรี้ยวมักหลาย แล้วก็ส้มตำ แล้วก็ลาบจั่งซี้น่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นน้ำหนักขึ้นแรงแล้วก็ลดยากเด้อค่ะบัดนี้ แฮ่งอยู่นำกันไปแฮ่งน้ำหนักหลายแรง จนเพิ่นพยายามเฮ็ดมาสองปีน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็พยายามช่วยเพิ่นปีนี้จะต้องเป็นปีสุดท้ายที่ที่จะต้องเข้มงวดนะคะ เพราะว่าแฟนเปรี้ยวเลาเคยไปตรวจสุขภาพ คุณหมอบอกว่าเพิ่นมีไขมันในอั่นอันนี้หลายนะคะแล้วอายุเพิ่นก็สี่สิบแปดเนาะเนาะค่ะเนาะสี่สิบแปดแล้วเพิ่นก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีกว่าเดิมจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนของเปรี้ยวเนาะค่ะ แม่บ้านแม่เรือนก็ทำนั่นทำนี่ดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลบ้าน แล้วก็ดูแลสามี นี่แหละค่ะคือความเรียบง่ายของคู่ชีวิตของเราบ่ได้มีหยัง perfect หลายนะคะอ่าจั่งใดเปรี้ยวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูช่องน้อยๆของเปรี้ยวเข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยว เดี๋ยวเปรี้ยวไปทำความสะอาดพื้นต่อก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเพื่อนจะมาบ้านตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเอ่อสามสิบห้าแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอ่าอ่าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย